จริงๆว่าพี่ว่าเกมนี้เองยืนดูก็ไหวนะ
Team match, let's go.
มันไหมโทนี่วงหนึ่งจุดสองบาทัวมันครับพี่แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนวงมันเร็วไปนิดป่ะพี่ฝนวงท้ายเร็วมากเลยผมขับตามวงไม่ทันอ่ะ วงมันดูไวๆถ้าวงช้าสนุกอยู่พี่มันเลย
ทางซ้ายตวง
อยากเดินใส่ผมไงพี่เบียร์อยากลองเชิงไง อยากลองเชิงไง
The blue team has scored for the first
อยากลองเชิง ไง
อยากลองเชิงไง
time!
อยากลองเชิงไง
อยากลองเชิงไง
มาดิผมรออยู่ผมรออยู่มาดิ มาดิ
อยากลองเชิงไง
เออมาดิ ว้าว
อยากลองเชิงไง ไม่ต้องโดดตรงโดดต่อยอ่ะ
อยากลองเชิงไง
Reloading!
ระเบิดไงแอคไง แอคระเบิดไง
อุ้ย พี่ปรับหนึ่งจุดหนึ่งเหมือนเดิมนะโอเคครับพี่หนึ่งจุดหนึ่งกำลังกำลังโอเค วงช้า เฮลอยู่เฮลอยู่ healthy อยู่ safety อยู่
กลางกลางกลาง
รอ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 มาฮาวแล้วฮาวแล้ว
นี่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 
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
No mercy!
นี่นี่นี่ แจ็คไงมาดิ ไอเบย์คอนขวานี่ระวัง
อุ้ยเจ็บร้อยสาม เจ็บนะร้อยสามร้อยสาม ผมกดซ้ายให้พี่เล่นขวาไป
โอ้โหโดนโจ้ไอ้เหี้ยแอคไงมึงแจ็คไง โดนโดนกูไอเวน
จะแอคไง
เออโดนไปโดนน้องกูไป
เจอแบบหกนิ้วไปดิหกนิ้วดิหกนิ้วทิปอะ
แจ็คไง เออ
เดินมาหายนะบอกก่อนนะเดินมาหายนะ
แล้วเจ้าหายวะเจ้าไปไหนวะ
เดินมาหายนะพี่เบียร์ โอ้สายยิง
โอ้โห
โอ้โห
คอสองคอสามคอสี่
ไม่ได้ไม่มีทางได้ผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีทางได้
คอสองคอสามอ่ะกูให้หมดอ่ะ ก็ก็มึงฆ่าเด็กได้ปะล่ะ
Cover me!
ก็เจ็บแล้วสิกลาง
หนึ่ง โอ้โหโดนลุมไปที่แอคไง
ไม่ได้มา Facebook แล้วครับ เอาจริงละเอาจริงละ
หนึ่งหนึ่งไม่ไหวไง
เอาจริงละ
มันเนียนมันเนียนในพวกเนี้ย
Expired!
เจ็บปะ
ไม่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  ไม่ไปไม่ไปไม่มาไม่มาไม่ได้หรอก
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากทำไม่เดียว
ให้สองอะมาดิ <laughs> ให้สอง เอาที่ตัวเนี้ย ไป
โอ้ยเหี้ยกาแฟมาสองแต่งสอง
กลางกลางกลาง
ขอร้องน้องใหญ่เดี๋ยววัดว่ะ
เออขอร้องน้องอย่าวัดว่าเขาทราบ เอ้ย เอ้
โอ้นะขอนะขอร้องน้องอย่าวัด
ย โลกนะอันนี้เขาเรียกว่าโลกนะโลกนะโลกนะ
ตอนปีนเนี่ย
แพมเพิร์ดนะช็อตเนี้ย
Target!
เอางงงง
เก้าแปดเก้าแปด
แพมเพิร์ดนะแพมเพิร์ดนะช็อตเนี้ย
จางใช่ไหม
ใส่เลยละกันด้วยไอ้แท็กเกอร์มันร้อน
ใส่เลยละกัน
The blue team
ใส่เลยละกัน
in the lead. Dead!
ตาย
เออสวยเวอร์
เจ็บโคตรเม็ดเดียว
โอเวอร์ก็อต โคเจ็บ อุ้ยโอเวอร์ก็อต
หกแปดน้องแล้วไป
หกแปดน้องแล้วไป
I need a weapon.
ให้สอง
ยืนแอคอยู่
ให้สอง
Reloading!
ไม่กล้าหรอกตัวเนี้ย อุ้ยร้อยสิบ
เจ็ดเจ็ดน้อง
เออมาดิ
เฮ้ย
โอเวอร์ก็อต
ว้าว เอาวัดสุดนะว้าว ว้าว
มาดิก็มาดิก็มึงอยู่ไหนอะ
ว้าวซ้าย
โอ้ยคอนซ้ายคอนซ้ายแปดสิบแปดสิบ บนซ้ายบนซ้าย
ยัดน้องยัดเฮ้ยไอ้เหี้ยโดดมาไอ้สัตว์
ว้าว
พี่ตายพี่ตาย มันไม่ได้โดดต่อยมา
โอ้ยโอ้สุดอ่าน เน้นอยู่
Half of the match is over. I need a weapon. Blue team is in the lead.
โอ้คุยกับคนดูอยู่อ่ะโอ้ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาไปเกิดใหม่หมดแล้วน้องพี่ส่งไปเกิดบ้านหมดแล้ว
ขวา ขวาแล้วว่าไม้แล้วว่า
อุ้ยไอ้โจโจโจ
เฮ้ยไม่ตายสวย
เจ็บเจ็บเจ็บน้องเจ็บ สวยเหี้ย
สุดหมดโอ้ยไม่งั้นคัดสอง เอ้าพี่พี่ไม่ได้ยิงตายเหรอ
ไม่กูโดนมันยิงตาย
โอ้ ผมยิงไปอย่างเจ็บก็นึกว่ายิงตาย
ทิศของศัตรูบอกยังไงครับ mark เอาครับ enemy เอา enemy ahead
อะไรอะไม่สวนแตกไม่โผล่อะทำไมอะ
ตัวนี้สองสองตัวตัวนี้
สวนแตกโอ้โห ต้องให้ก้าวหลาวใช่ไหม
คุณมองขวาคุณมองขวาฝั่งมัน
ได้ ล่วง
โอ้โหเบียร์
ตายตายตายไอ้เหี้ยต่อยมาอีกแล้ว
โอ้โห แม่งเอ้ย
เรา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 
เฮ้ยเฮ้ยหืมหืม มาดิ
I need a weapon.
โอ้ย
ก็มาดิ ก็มาดิ
Nice
ก็มาดิ
Cover me!
ตัวอยู่ไหนวะ
ขวาคนขวานะเอ้ยนี่ไง วิ่งแล้วน่ะ
หน้ากลางกลางกลาง คอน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 
เก็บเกาะด้วยทุกคนดูดิ
เกาะไอ้มีเก็บหน่อย
เฮ้ย
Reloading!
โอ้ยเจ็บมากร้อยสิบหก ท่านสูงแล้วนี่
Target down!
ตาย
ตายตายตาย
ตาย
The red team doesn't have a lot of time left.
เฮ้ย เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเล่นเล่นเล่น
เจ็บ
เจ็บมากไอ้เหี้ยเอาดิ
เจ็บเจ็บ
เอาได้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 ตาย
Killing
ตายโอ้ ตัวแตกวู้ คอมเมงคอมเมงคอมเมงเออดัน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 
ไอ้เบียร์เก็บสวย
สองสอง
ไหนวะเอาไปเอาไป
สอง
มาดิเอาปะล่ะหนึ่งหนึ่งปะล่ะหนึ่งหนึ่งปะล่ะหนึ่งหนึ่งปะล่ะมาดิ
กลางกลางเจ็บมากกลางเจ็บมาก
กระโดดต่อยมาแล้ว โอ้ปล่อยหลุดปล่อยหลังหลุดไม่เอาไม่ work ทีมไม่ work ปล่อยหลังหลุด
มันโดดต่อยมาไม่รู้เรื่อง
ปล่อยหลังหลุดไม่นะไม่ทีมเวิร์กนะปล่อยหลังหลุดนะเรียกมาแล้ว
กากไอ้เหี้ย มันกากเหี้ยโดดต่อยมา
โอ้ไม่อ้างไม่อ้างไม่ร้องอ๋อโจ๊ะโจ๊ะไม่แพมเพิร์ดไม่แพมเพิร์ด ไม่แพมเพิร์ด ไม่แพมเพิร์ด ไม่แพมเพิร์ด
สองเลขมาดิ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้แป๊บนึง หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เข้าเร็วจะปล่อยให้เขารอมืออาชีพหน่อย
บึ้ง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 จึง
อะไรบึงดับปึกดับปึง
เรียกเดิมเลยนี่ว่า
อะไรบึงดับปึง
ตะลามบาลาบัมบาลาบัมบาลาบึม
เลขเดิมเหรอ
ใช่เรียกเดิม
อ๋อรู้แล้ว ทำไมอะโทนี่ เพราะว่าเราสร้างเลขเดิมเว้ย มันก็เลยเป็นเว้ย
เพราะเขาสร้างเลขเดิมเพราะเขาใช้บัตรทัวร์พี่ไม่แบบไม่ออก map เลย
ไม่แล้วพอใช้บัตรทัวร์แล้วสร้างห้องเดิมมันนึกออก
ใช่ใช่
ไอการตั้งค่ามันจะ
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องส่งเลขห้องแล้วใช้เลขนี้ตลอด
ตั้งค่ามันจะดีเว้ย การตั้งค่ามันจะดี
เล่นกี่รอบสามรอบ
สี่ป่ะสามไหมหรือยังไง
พี่แชมป์บอกเล่นสาม
เออสามก็สามไป
พี่แชมป์บอกจะคุยด้วย
คุยเรื่องนั้นแหละ
ไม่ใช่
stream คุณภาพอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เรื่องพรุ่งนี้
แต่ก็อยากนอนแล้วไม่ไหวโคตรเพลียเลย
ก็เกมสามแล้วก็
ต้องคุยกันอีกสองชั่วโมง
เกมสามแล้วก็พอก็แหละผมผมจะไปดูหนังนอนละ
ดิสนีย์เหรอ
เออ
โลกีอ่ะ
เออกำลังมันเลย ตอนสองแล้วผมอะ
สำหรับดิสนีย์ที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครไม่มีดิสนีย์ก็มาดูได้ที่ห้องผมนะครับผมก็ไม่มีฝากสมัครมาด้วย
เห็นดูตั้งนานถึงตอนสอง
อะไรนะ
เห็นดูตั้งนานแล้ว
พี่ไทยใส่เสื้อใหญ่
ไม่ไม่ได้ดูสักทีจะดูแล้วก็ถ่ายงานไง
เอ่อ ผม
มันตังงีดตังงีดอะ
ผมสั่งไซส์ไปสั่งไซส์ตัวใหญ่แล้วผมใส่ไม่ได้ครับ ก็เลยก็เลยรอเปลี่ยนครับเดี๋ยวน่าจะอีกสักระยะหนึ่ง
ดูดิสนีย์ที่ห้องผมได้นะครับ
อย่าลืม
สมัครมาด้วยไม่มีเหมือนกัน
<laughs> คนนี้เปิดเที่ยวนี้ไม่ใช่ครับเปิดแต่ครับฟังเพลงหน่อยละกันแต่ก็เสียงติดอยู่นะ
ผมสั่งไซส์ L ผมตั้งใจตัวเนี้ยตัวเนี้ยผมใส่ไซส์ L ใช่ไหมแต่ว่า
ไหนลองเปิดสักเพลงนี้ว่าจะติดปะวันเนี้ย
ไอเสื้อใหม่สองสองแบบผมใส่ ผมต้องใส่ไซส์ M
โหเจ็บคออ่ะ แม่ง
ไม่งั้นใส่ไม่ได้มันตัวเล็ก
รอซะโหเจ็บ
ไอตัวใหญ่ตัว L L ผมใส่ไม่ได้ต้องใส่ไซส์ M
รู้แล้วฟังเพลงอะไร
ไซส์ S ก็ไม่ได้เล็กไป
ไม่ได้ฟังงานแล้ว